หนูนะคะ หนูน้ำคนสวยค่ะ เป็น ฮะ ความสวยให้ห้ามั่นหน้าให้ล้านค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะที่เดินเข้ามาในบูธทรูวันนี้เพื่อยินดีกับ ความสำเร็จของหนูกับพี่ณเดชน์ที่จะเกิดขึ้น อะไรอะ ทำไมล่ะ ใครๆก็ชอบพี่ณเดชน์ปะ เอ้า บอกชอบก็ต้องชอบ เอาบอกชอบ ใช่ ขอบคุณทุกคนนะคะ เดินผ่านไปผ่านมานะคะ สวัสดีค่ะ หนูน้ำ AF11 ค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้มาเพลงเดียว มาหลายๆเพลง แต่ก็ต้องช่วยกันร้องทุกเพลง เพราะว่าวันหลังเราจะไม่เอาเพลงช้ามาร้อง เราร้องแล้วก็ไม่ช่วยกันเลย พอแล้ว เพราะว่าเอาเพลงช้ามาอีกเพลงหนึ่งด้วย ต้องช่วยร้อง เดี๋ยวมีให้เต้นคุณครูจริยธรรม โอเค ช่วยกันร้องได้นะอีกเพลงหนึ่งโอเค เอาเลยค่ะ เสียใจ เมื่อคนที่เรารัก เขาทิ้งเรา ร้องไห้แป๊บ จากวันนั้นที่พบกับเธอ ที่ใจฉันค่อยๆสลาย ฉันก็เหมือนคนตายที่ยังคงหายใจ คำว่ารักที่มอบให้ฉัน แต่แววตานั้นมอบให้ใคร แม้ซ่อนเร้นยังไงผิดไปก็รู้ทัน ก็เธอยังไม่ลืมยังไม่ลืมยังไม่ลบเขาที่เคยคบเคยซึ้งเคยแค่ เขาที่ตัวฉันคงแพ้ทำเรารักเธอคืน ฉันได้แต่ฝืนกล้ำกลืนน้ำตาเท่านั้น ต่อให้รักสุดหัวใจเท่าไร เธอก็คงไม่รู้สึก ลึกๆเธอเอาแต่นึกถึงเขาคนเดียวใช่ไหม ต่อให้ทำสักเท่าไรเพื่อเธอ เธอจะได้มาเห็นใจ เธอรู้บ้างไหมว่าฉันนั้นมีตัวตน ก็ฉันรู้ว่าเธอแอบถาม ก็ติดตามเรื่ เขาเสมอ ฉันต้องแกล้งทำเมินแกล้งทำไม่เห็น มัน ก็ยังหวังว่าคงไม่นาน เธอจะรักฉันได้สักวัน แม้ว่าใครจะมา มองไม่เห็น ทางเพราะเธอยังไม่ เขาที่เคยคบเคยซึ้งเคยแคร์เขาที่ตัวฉันคงแพ้ทำมารักเธอคืน ฉันได้แต่ฝืนกล้ำกลืนน้ำตาเท่านั้น ต่อให้รักสุดหัวใจเท่าไร เธอก็คงไม่รู้สึก ลึกๆเธอเอาแต่นึกถึงเขาคนเดียวใช่ไหม ต่อให้ทำสักเท่าไรเพื่อเธอ เธอจะได้มาเห็นใจ เธอรู้บ้างไหมว่าฉันก็มีตัวตน โอ้ yeah ต่อให้ทำสักเท่าไรเพื่อเธอ เธอจะได้มาเห็นใจ เธอรู้บ้างไหมว่าฉันก็มีตัวตน โอ้โห เธอรู้บ้างไหมว่าฉัน เธอคิดบ้างไหมว่าฉัน มีความ ว้าวขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เศร้ามากเลยนะคะ ฟังเพลงนี้แล้วก็ รู้สึกว่า คนแต่งเพลงเนี่ยเขาต้องอินกับความรักมากแน่ๆเลย เราเป็นคนหนึ่งที่ต่อให้รักสุดหัวใจเท่าไหร่ เยอะไปแล้วนะ เยอะไปแล้ว โอเค โอเค